ในคลิปนี้แก้วจะพูดถึงสุดสัปดาห์ปล้นสะดม ถึงเวลาแล้วที่เราและเพื่อนในแคนจะจับมือกันเพื่อที่จะรบไปด้วยกัน เราสามารถที่จะกดปุ่มตัว ไอ ด้านขวามือบน เพื่อที่จะอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ก็จะมีภาพรวมการโจมตีและรางวัลนะครับ ยังไงก็เข้ามาอ่านมาทำความเข้าใจกันได้ ก็จะบอกครับว่าโหมดนี้ทำงานอย่างไร เดี๋ยวการรบสุดสัปดาห์จะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ส่วนวันและเวลานะครับที่การรบสุดสัปดาห์จะเริ่มนะครับ จะเริ่มเมื่อไหร่ เราต้องรอทีมงานนะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการ ยังไงถ้าแก้วมีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวแก้วจะมาอัปเดตให้ผู้ชมนะครับ ได้ทราบกัน ก็ตอนนี้นะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ ปุ่มเริ่มปล้นสะดมนะครับ จะมีขึ้นมานะครับ ผู้นำและผู้นำร่วมสามารถที่จะกดปุ่มนี้เพื่อเข้าสู่ ปล้นสะดมได้นั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มเริ่มปล้นสะดมได้เลย โอเค กดแล้วนะครับปล้นสะดมใหม่ เริ่มขึ้นนะครับ ไปเลย ดูเหมือนว่าแก้วจะถูกจับคู่มาเจอกับคุณโค้ดกาลาดอนนะครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันครับ โดย ในเขตนี้ครับจะมีทั้งหมด หก เขตที่อยู่ด้านล่างครับ เราสามารถที่จะตีเขตไหนก็ได้นะครับ จะตีพร้อมกันก็ได้นะครับ หรือว่ายังไง และสุดท้ายนะครับ เราก็จะต้องมาตียอดเมืองหลวงครับ เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ แล้วก็ไปยังแคนอื่นต่อไป แก้วขอเริ่มที่เมืองหินโกเลมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสอดแนมกัน ก็จะเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแผนที่นะครับที่เขาจัดไว้นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าเออจะตียังไงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้ปรึกษากับเพื่อนในแคนนะครับ ว่าใครจะลงก่อน ใครจะตีก่อนนะครับ จะได้ไม่ฝึกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรากำลังฝึกเหมือนกัน และเพื่อนก็ฝึกอยู่นะครับ แล้วเราไปตีก่อน เพื่อนนี่ เฮ้ย เอ็งมาแย่งข้าตี อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ยังไงก็คุยกันกับเพื่อนในแคนครับ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเลย ดูเหมือนว่าแก้วจะเข้านะครับ แก้วคิดว่าแก้วจะใช้โกเลมภูเขานะครับ เพื่อที่จะมาโจมตี ซึ่งโกเลมภูเขานะครับ จะใช้พื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย แต่มันก็คุ้มค่านะครับ เราสามารถที่จะเอาตัว support ครับ อย่างเช่น รถเข็น นักปล้นครับ มาได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาได้เลย แล้วก็ใส่ธนูใส่คนเถื่อนนะครับ มาได้เลย ในแม่ที่ใช้นะครับ แก้วมองว่าแก้วใช้อาคมแช่แข็งครับ แล้วก็อาคมคุ้มข้างน่าจะดี ก็จะเอาไปนะครับ เดี๋ยวเรามาโจมตีกัน โอเค พร้อมแล้วนะครับ ก็จะมาโจมตี โดยมันจะมีพื้นที่สีขาวนะครับ ที่เราสามารถที่จะลงได้นะครับ บางครั้งถ้าเขาปิดหมดเลยนะครับ เราจะมีพื้นที่เข้าที่ค่อนข้างแคบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันครับ โดยการที่แก้วจะเข้านะครับ แก้วมองว่าแก้วจะเข้าด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะล้อล็อกขึ้นไปด้านบน แล้วเราอาจจะไปถึงแกนกลางได้ ก็จะทำการใช้ทางฝั่งของโกเลมภูเขาลงไปนะครับคอยคอยท่วมเทียมท่วมเทียมเดินเข้าไปนะครับแต่ว่าเครื่องยิงคันศรยิงระเบิดนะครับก็จะยิงมานะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะยิงระยะใกล้ได้นะครับทำให้โกเลมภูเขาสามารถที่จะโจมตีได้อย่างสบายใจเลยทุบไปหนึ่งทียังไม่พังสองทีพังเลยครับก็ถือว่าโหดจริงตัวเนี้ยเราสามารถที่จะปล่อยตัว support ได้นะครับถ้าคิดว่าบริเวณนั้นนะครับไม่มีกับดักหรือว่าเราเทกับดักแล้วนะครับ แล้วก็เวลาที่เรานะครับทำการพังอาวุธหรือสิ่งก่อสร้างของศัตรูนะครับเราจะได้ทองคำเมืองหลวงครับซึ่งเราจะเก็บมาได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปสนับสนุนในหมู่บ้านของเราได้เลยนะครับไม่ต้องรอจบ จบสุดสัปดาห์ปล้นสะดมนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันโอเคดูเหมือนว่าโกเลมนะครับจะขึ้นที่ไปแล้วก็ด้านบนครับมีเป็นกระท่อมเล็กๆนะครับอยู่สองอันแล้วก็มีอาวุธอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันก็ต้องให้เวลากับโกเลมหน่อยนะเพราะโกเลมนะครับก็จะเคลื่อนที่ช้าดูเหมือนว่าแก้วจะทำการใช้อาคมคุ้มข้างนะครับลงไปที่อาวุธด้านบนครับแล้วก็ใช้อาคมแช่แข็งนะครับสโลว์ทำให้อาวุธช้าลงครับ เดี๋ยวดูโกเลมนะครับว่ามันไปเจอกับยาบ้าจะเป็นยังไง มันจะกลายเป็นอีกคนไปเลยนะครับมันจะกลายเป็นอีกแบบไปเลยก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โอ้ ตัวเริ่มเทิมเลยนะครับแล้วก็เข้าไปซัดทีเดียวนะครับพังทุกอย่าง ถือว่าโหดมากๆเลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปถึงคันศรยิงระเบิดไหมอยู่ที่ขวามือนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงเมืองหินโกเลมนะครับแล้วก็พังลงไปนะครับจากนั้นเราก็จะเข้าไปด้านบนครับเครื่องยิงจรวดก็ยิงมาทุกอย่างนะครับลุมยิงโกเลมภูเขาของเราอย่างเดียวเลยนะครับเราไม่มีตัว support ครับอาจจะเก็บไว้ตอนท้ายนะครับแล้วก็ปล่อยทางฝั่งของรถเข็นปล้นสะดมนะครับหรือว่าหมูป่าข้างร่อนนะครับอะไรก็ได้นะครับที่จะมาช่วยมาโจมตีก็ลองวางแผนดูนะครับเพื่อที่จะโจมตีได้ดียิ่งขึ้น โกเลมก็จะไปด้านขวานะครับโอ้ จะพังได้ไหมค่อยๆเข้าไปนะครับแล้วก็เจอกับทางฝั่งของ อ่าป้อมปืนใหญ่นะครับซัดทีเดียวพังเลยตอนนี้แก้วก็ได้ทองคำป้นทองคำเมืองหลวงครับมาเยอะมากเลยดูเหมือนว่าเครื่องยิงจรวดครับจะยิงเข้ามาและโกเลมก็ตายลงไปนะครับเราจบไปที่หนึ่งดาว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแก้วได้ทองคำเมืองหลวงมา สามพันหกร้อยห้า เหรียญนั่นเองก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ จากนั้นครับเพื่อนของเราครับก็จะมาตีนะครับแก้วเอาอีก ไอ ดี มาตีเราสามารถที่จะเข้าไปรับชมกันได้นะครับแต่เราต้องรอให้เพื่อนในแคนตีเสร็จก่อนนะครับเพื่อที่จะตีต่อได้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนไปตีเขตอื่นก็ได้เหมือนกันโดยแก้วเอาอีก ไอ ดี มาตีนะครับแก้วก็ทำการใช้ป้อมปราการลอยฟ้านะครับมากับบอลลูนจรวดสี่ตัวนะครับแล้วก็ทางฝั่งของมินเนี่ยนครับลงไปใช้อาคมนะครับเป็นอาคมเพิ่มเลือดแล้วก็อาคมน้ำแข็งนะครับที่แก้วเอามาใช้ก็จะโจมตีได้เลยครับอันนี้แก้วก่อนครับเพื่อที่จะให้คลิปมันไม่ยืดยาวจนเกินไป ดูเหมือนว่าป้อมปราการลอยฟ้าจะพังลงไปนะครับแล้วก็มีโครงกระดูกออกมาก็น่าจะจบไปที่อ่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ด้านซ้ายมือนะครับดูเหมือนว่าจะมีเป็นเครื่องยิงจรวดนะครับที่ยิงเข้าไปแล้วก็จบไปที่ทำเพิ่มมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจบไปที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีก ไอ ดี แก้วได้ สามพันเจ็ดร้อย ทองคำเมืองหลวงนั่นเอง โอเคเรามาชมกันต่อนะครับเดี๋ยวแก้วจะมาตีต่อนะครับเพื่อที่จะปิดจ็อบนะครับให้ได้สามดาว ก็จะทำการโจมตีต่อซึ่งสิ่งก่อสร้างและอาวุธครับที่เหลืออยู่จะอยู่ด้านขวาบนด้านบนด้านซ้ายนะครับเราสามารถที่จะเข้าได้นะครับก็ก็คิดว่าจะทำการใช้ทางฝั่งของป้อมปราการลอยฟ้านะครับเอามาใช้ก็คิดว่าน่าจะโจมตีกับคันศรยิงระเบิดได้นะครับเดี๋ยวแกจะเปลี่ยนทหารก่อนนะครับเราสามารถที่จะใช้ทหารที่แข่งของเราปลดล็อกได้นะครับทุกคนจะใช้ได้เหมือนกันทุกคนสามารถที่จะเล่นทหารชุดเดียวกันได้ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นบ้านตันหรือว่าบ้านไม่ตันนะครับก็จะใช้เซตเดียวกันได้เลยอันนี้คือข้อดีของเมืองหลวงแคน ก็จะเล่นด้วยกันได้นะครับแก้วทำการใช้ ทางฝั่งของป้อมปราการลอยฟ้าลงไปนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำการใช้อาคมเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็อาคมน้ำแข็งนะครับที่จะใช้ไปโอเคเราพร้อมแล้วนะครับที่จะโจมตีเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะครับโดยแก้วจะปล่อยทางฝั่งของป้อมปราการลอยฟ้านะครับลงไป ก็จะทำการใช้ อ่ะเดี๋ยวแก้วปล่อยอะไรก่อนดี แก้วมองว่าใช้ป้อมปราการลอยฟ้าเลยครับก็จะดีเยี่ยมเลยแล้วก็ใช้บอลลูนจรวดครับลงไปด้านขวาด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะโจมตีครับป้อมปราการลอยฟ้าก็จะเป็นตัวแท้งครับเป็นตัวล่อเป้าแล้วเราใช้บอลลูนจรวดเข้าไปได้นั่นเองอันนี้ก็เป็นเทคนิคการโจมตีครับและฐานอากาศครับสามารถที่จะลอยข้ามภูเขาได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นฐานพื้นดินครับจะต้องเดินอ้อมอ้อมภูเขานะครับซึ่งด้านล่างอาจจะมีกำแพงกั้นอยู่แก้วใช้เพิ่มเลือดเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้ บอลลูน <laughs> ป้อมปราการลอยฟ้านะครับทำการได้รับการเยียวยานั่นเองบอลลูนจรวดครับเข้าไปแล้วก็โจมตีกับป้อมปืนใหญ่นะครับพังลงไปเรามาด้านซ้ายนะครับก็จะบินลัดฟ้านะครับมาที่ด้านซ้ายมือ แก้วทำการใช้อาคมน้ำแข็งลงไปนะครับเพื่อที่จะทำให้อาวุธนะครับทำงานช้าลงจะได้โจมตีได้ดีขึ้นนะครับแก้วมีอะไรก็ปล่อยลงไป ทางโครงกระดูกก็ปล่อยลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปค่อยๆโจมตีแก้วคิดว่าตอนนี้แก้วน่าจะปิดจ็อบได้ครับ โอเคดูเหมือนว่าทางฝั่งของป้อมปราการลอยฟ้าครับจะอยู่ด้านหลังเลยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทางโค้งกระดูกแล้วก็บอลลูนจรวดครับที่มาก่อนเลย ป้อมปราการลอยฟ้าก็จะเข้าไปนะครับหรืออาวุธสุดท้ายก็จะเป็นป้อมพุที่อยู่ด้านล่างนะครับป้อมปราการลอยฟ้าก็จะไป เราเหลือเป็น ไม่เยอะแล้วนะครับก็จะด้านซ้ายแล้วก็ด้านบนนะครับที่เป็นกระท่อมที่อยู่ด้านบนนั่นเอง ก็จะไปโจมตีได้นะครับดูเหมือนว่า เราจะค่อยๆบินไปบินไปนะครับมันช้าเหลือเกินไม่ทันใจวัยรุ่นเลยนะครับอีกนิดเดียวเขาก็ดูพยายามที่จะเข้าไปนะครับแต่ต้องเจอกับกำแพงมินเนี่ยนตัวเดียวบอกว่าเอาอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับแก้วเก็บไปได้สามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มและแก้วก็ได้รับโบนัสการโจมตีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับตีได้สามดาวในเขตนั้นนะครับคุณผู้ชมจะได้โบนัสการโจมตีได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อสุดสัปดาห์ปล้นสะดมนะครับก็อาทิตย์ละครั้งนั่นเองผู้ชมจะตีได้ทั้งหมดหกตาจากห้าตานะครับก็ประสานงานกับเพื่อนในแคนครับว่าใครจะเป็นคนเก็บตานี้นะครับใครจะเป็นคนเก็บ สามดาวเขตนี้นะครับเพื่อที่จะได้ ได้ไม้พิเศษมานะครับจะเห็นว่าไอดีของแก้วนะครับตีไปหนึ่งทับห้าทุกคนเนี่ยจะได้ตีห้าครั้งนะครับต่อสุดสัปดาห์ปล้นสะดมและก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ก็จะได้ ทางฝั่งของโบนัสมาอีกหนึ่งนะครับเป็นหกครั้งนั่นเองแล้วก็มีทองคำเมืองหลวงบอกอยู่นะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีนั่นเอง เรียบร้อยนะครับจบไปที่ เราต้องโจมตีเขตอื่นต่อนะครับแล้วก็พอทุกเขตพังลงไปแล้วนะครับก็จะเหลือเป็นยอดเมืองหลวงครับที่ให้เราโจมตีกันได้ ก็สามารถที่จะเข้าไปสอดแนมกันได้นะครับถ้ายอดเมืองหลวงพังลงไปนะครับเราก็จะชนะการรบนะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนไปโจมตีแคนอื่นต่อนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสุดสัปดาห์ปล้นสะดมจะจบลงครับแล้วก็ไม้ในแคนของเราจะหมดลงครับถ้า ไม้ในแคนหมดลงแล้วนะครับเราก็จะไปต่อไม่ได้นะครับฉะนั้นครับการที่มีสมาชิกในแคนเยอะนะครับย่อมได้เปรียบนะครับมีสมาชิกในแคนเยอะและทุกคนก็ร่วมเล่นกันครับก็จะดีเลย นี่คือหน้าตานะครับเวลาที่สุดสัปดาห์ปล้นสะดมจบลงครับก็จะได้รับเหรียญปล้นสะดมนะครับเราก็จะได้รับเหรียญปล้นสะดมมานะครับซึ่งจะได้รับตอนสุดสัปดาห์ปล้นสะดมจบลงส่วนทองคำเมืองหลวงเราจะได้ตอนปล้นนะครับก็คือได้มาเลย แล้วก็บอกครับว่าใครทำผลงานได้เป็นยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะนำเหรียญปล้นสะดมนะครับมาใช้ในหมู่บ้านกลางวันได้นะครับโดยเราสามารถที่จะไปร้านค้าได้นะครับแล้วก็เอาเหรียญปล้นสะดมนะครับมาซื้อไอเทมเวทมนต์มาซื้อทรัพยากรได้นะครับอย่างเช่นแก้วจะซื้อน้ำยาวิจัยหนึ่งขวดนะครับก็สามารถที่จะใช้เหรียญปล้นสะดมสองร้อยเหรียญนะครับก็สามารถที่จะซื้อกันได้นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยเราสามารถที่จะซื้อได้ภายในสัปดาห์นั้นนะครับก็ซื้อได้สูงสุดสามขวดครับเราต้องรอสัปดาห์ต่อไปถ้าเราจะซื้อน้ำยาวิจัยเหมือนเดิม แล้วก็เราสามารถที่จะมาที่ธงแคนได้นะครับแล้วก็กดขอทหารได้นะครับต่อไปนี้นะครับเวลาที่เพื่อนในแคนนอนหลับหรือว่าไม่มีใครออนไลน์อยู่นะครับเราสามารถที่จะขอทหารในแคนได้ด้วยตนเองอย่างเช่นครับแก้วชอบใช้ นักขี่มังกรครับแล้วก็บอลลูนครับยาบ้ายาพิษแล้วก็เครื่องยิงลูกไฟนะครับก็สามารถที่จะขอได้เลยนะครับก็เหมาะเลยนะครับเวลาที่ไม่มีใครออนไลน์อยู่แล้วกดขอนะครับก็จะทำการใช้ทั้งหมด เหรียญปล้นสะดม ห้าสิบห้า เหรียญครับก็รับมาครับแล้วก็ใช้ได้เลยเดี๋ยวแก้วจะกดให้ชมกันนะครับว่ามันเข้ามาจริงนะเห็นไหมครับว่าทางแคนของแก้วนะครับมีอยู่แล้วก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยและนี่ครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับ เมืองหลวงแคนครับที่เราได้เล่นกันได้นะครับคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรนะครับสามารถที่จะ บอกแก้วได้นะครับแล้วก็ถ้าที่ผ่านมานะครับแก้วยังทำคลิปได้ไม่ดีพอแก้วขออภัยด้วยนะครับแก้วจะปรับปรุงต่อไปแก้วมองว่าที่ผ่านมานะครับแก้วทำคลิปยาวไปในอนาคตนะครับถ้ามีอัปเดตใหม่แก้วจะทำให้สั้นลงกว่านี้นะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลาคุณผู้ชมมากเกินไปยังไงถ้าแก้วมีข้อผิดพลาดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับและผู้ชมท่านใดนะครับที่เห็นแก้วทำนะครับแล้วอยากจะสนับสนุนแก้วนะครับอยากจะ support สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำแก้วจะส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของคุณผู้ชมนะครับซึ่งแก้วจะนำรายได้ที่ได้มาพัฒนาช่องดีขึ้นไปแล้วก็จะนำมาแจกด้วยครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริงแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ